ฮัลโหล เรามาขับจักรยาน ยูฮู สวยมากเลย โอ้หายไปไหนแล้ว โอเค ทำอะไรวันนี้
มาขี่จักรยานค่ะ
ที่ไหน
สวนรถไฟค่ะ
เออสนุกไหม
สนุกสบาย
มากับใครมั่งเอ่ย มากับใคร
มากับบักเซียว
อักเซียว
ต้องกับปุ๋ย
เฮ้ย
ใช่แล้วปุ๋ยอยู่ข้างหน้าต้องต้องอยู่ข้างหลังอ้าวหายไปไหนโอเค
ต้อง ต้องอยู่นู่น โอ้
这里很好玩，第一次来，
เออ
来了泰国十十二年了，快十二年，
เออ ตัวไหนละมา
对，
สวยอี
十一年，那是第一次来这个地方，
เออสวยไหมสวนรถไฟ
感觉感觉挺好玩。
จริงๆจะมาตั้งแต่แรกแล้วนี่ตั้งแต่ต้นตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วแต่ว่ามาไม่ถูก
哦，
หลงทาง
ใช่ไม่ใช่เคยมาครั้งหนึ่งแต่ว่าอยู่หน้าประตูอะค่ะ
อ๋อไปไม่ถูก
ใช่
ตอนต้องอยู่ในท้องตอนนี้ต้องออกมาโตขนาดนี้แล้วอื
ใช่
ม
แล้วก็อีกคนหนึ่งด้วย
แล้วก็อีกคนหนึ่งอยู่นี่ เซฟบักเสี่ยว ต้องเป็นไงสนุกไหม สนุกโอ้โห ขี่ทีหลังเลยโอเค เดี๋ยวถึงตอนที่สวยๆแล้วเราก็ถ่ายกันต่อ ดีไหม
อะไรเหรอ
สนุกไหมคะเหย
ฮัลโหล เนี่ยดูสิ เดี๋ยวตอนเนี้ยตรงเนี้ยแล้วมันก็ลงไปเองมันอาจจะ
โอ้
เนี่ยมันไหลไป เดี๋ยวพอลงมันอาจจะไหลไปเองก็ได้นะ
โอเค
เราต้องรอดู ว้าว ใช่ เราต้องจับหมวกดีๆแต่ป๊าป๊ากับเนต้องไม่ต้องจับ
โอ้คนเขาวิ่งเล่นกัน
ไปเอง
โอ้ทางสวยมากเลย
ไม่เองเลยอ่ะโอ้โห
เดี๋ยวถ้าเจอร้านขนมเราจะแวะซื้อขนมกินดีกว่า
เพราะว่าเรา
เมื่อกี้มีแต่ร้านน้ำ โอเค โอ้
เอาแบบกดมา เก็บกดเออ
เจ๊เอ๋ใครครับ
พี่ต้องเอง
สองคนนี้ใครเนี่ย บอกสิ บอกสิ <laughs> บอกสิให้ชิดซ้ายชิดขวา
我在公园
ใครเนี่ย ใครเนี่ย ใครเอ่ย ใครเอ่ย
这里不错。
ใครเอ่ย คนนี้คือใคร คนนี้คือใคร เย่เอาไป ฮัลโหล
เดี๋ยวต้อง
ตาเอ๋ มากับใครเอ่ย ฮัลโหล
มากับทุกคน
มากับนุ่นเรามากับโบ
มากับน้องแล้วก็มา
เฮ้เฮ้
ฮัลโหล
โอเคครับต่อ กินน้ำไหมกินน้ำไหม ติดใต้